สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาฏ อาภรณ์ศรี ศึกษาอยู่ชั้นปวช ปีที่ 1 สาขางานไฟฟ้ากำลัง วันนี้จะมาอธิบายสรุปสาระสำคัญหน่วยที่ 2 เรื่อง กรรมวิธีการผลิตเหล็ก กรรมวิธีการผลิตเหล็กหรือการถลุงแร่เหล็กเป็นการเปลี่ยนแร่เหล็กที่อยู่ในรูปออกไซด์ให้กลายเป็นโลหะเหล็ก โดยใช้สารลดออกซิเจนต่างๆ เช่น คาร์บอน และไฮโดรเจน เป็นต้น โลหะที่ได้จากแร่เรียกว่า โลหะปฐมภูมิ โลหะที่ได้จากวัสดุหมุนเวียนเรียกว่าโลหะทุติยภูมิ โลหะที่ได้จากแร่ต้องทำให้บริสุทธิ์ขึ้นเรียกอีกว่าการรีไฟนิ่ง โดยกรรมวิธีการผลิตเหล็กแบบต่างๆ มีดังนี้ 2.5.1 กรรมวิธีการผลิตเหล็กดิบ เหล็กดิบเป็นผลผลิตที่ได้จากเตาสูง หรือเตาบลัสต์เฟอร์เนซ ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ในการถลุงเหล็กดิบคือ สินแร่เหล็ก ถ่านโค้ก หินปูน เศษเหล็ก อากาศ และน้ำ สินแร่เหล็กประกอบด้วย สินแร่แมกนีไทต์ สินแร่เหล็กเฮมาไทต์ สินแร่เหล็กลิโมไนต์ สินแร่เหล็กซิเดอไรต์ และสินแร่เหล็กไพไรต์ ลำดับขั้นการเตรียมสินแร่ ประกอบด้วยสินแร่ ล้างหินดินทราย บดทำให้ละเอียด ใช้แม่เหล็กดูดเพื่อแยกผงเหล็ก ผสมผงถ่านกับหินปูน อบไล่ความชื้น และอัดเป็นก้อนเป็นต้น เตาสูง เป็นเตาที่ใช้ในการผลิตเหล็กดิบ เตามีความสูงประมาณ 30 เซน เส้นผ่าศูนย์กลางของเตาเฉลี่ยประมาณ 10-12 เมตร การทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ประมาณ 7 ปี จึงหยุดทำการซ่อมแซม เตาครั้งหนึ่งสามารถที่จะผลิตเหล็กดิบได้วันละ 800 ถึง 1,700 ตัน ผลผลิตที่ได้จากเตาสูงได้แก่เหล็กดิบ ขี้ตะกลั่น และก๊าซร้อน 2.5.2 กรรมวิธีการผลิตเหล็กกล้า กรรมวิธีการผลิตเหล็กกล้าคือ การนำแร่เหล็กมาผลิตในเตาสูง การผลิตเหล็กดิบในเตาสูง เป็นเตาที่มีความสูงประมาณ 40 เมตร กว้างประมาณ 15 เมตร สร้างจากแผ่นเหล็กกล้า โดยมีตัวเคลือบผนังเตาทำด้วยอิฐทนความร้อนมีท่อลมร้อนเข้า และท่อน้ำหล่อเย็นที่ผนังอิฐ เพื่อลดอุณหภูมิของเตา วัตถุดิบที่ใส่ลงไปในเตาถลุง มีดังนี้ สินแร่เหล็ก ถ่านโค้ก ถ่านหิน และหินปูน ผลผลิตที่ได้จากการถลุง คือเหล็กดิบ มี 2 ชนิดคือ เหล็กดิบสีขาว และเหล็กดิบสีเทา การผลิตเหล็กกล้าชนิดต่างๆ จากเตาแต่ละประเภท 1. การผลิตเหล็กกล้าจากเตาโทมัส 2. การผลิตเหล็กกล้าจากเตากระทะหรือเตาโอเพนฮาร์ธ 3. การผลิตเหล็กกล้าจากเตาไฟฟ้า 4. การผลิตเหล็กกล้าจากเตาเป่าด้วยออกซิเจน 5. การผลิตเหล็กกล้าด้วยเตาเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้า 2.5.3 กรรมวิธีการผลิตเหล็กหล่อ เหล็กหล่อมีคุณสมบัติดังนี้คือ ปริมาณคาร์บอน 2-6.67% มีจุดหลอมเหลวประมาณ 1,150-1,250 องศา อัตราการขยายตัวต่ำ รับแรงอัดดี รับแรงดึงได้น้อย มีความแข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง และราคาถูก ประหยัดเชื้อเพลิงในการถลุง กรรมวิธีการผลิตเหล็กหล่อจากเตาคิวโปลา มีดังนี้คือ 1. เริ่มต้นด้วยการติดเตาโดยใช้ถ่านฟืนหรือวัสดุเชื้อเพลิงในครั้งแรก เมื่อติดดีแล้วจึงเติมถ่านโค้กลงไปให้มีปริมาณสูงกว่ารูพ่นลม 2. ค่อยๆพ่นลมเข้าไปในเตาจนกว่าถ่านโค้กจะติดไฟแล้วจึงลดปริมาณลมลง 3. เติมหินปูนสลับกับเหล็กดิบ และเศษเหล็กสลับกันไปเป็นชั้นๆ จนเต็ม สลับกันในอัตราส่วนเฉลี่ย 8:1 เหล็กดิบ 8 ส่วนถ่านโค้ก 1 ส่วน 4. เมื่อเติมวัตถุดิบจนเต็มแล้วให้ปิดรูน้ำเหล็ก รูขี้ตะกั่นให้หมด แล้วเพิ่มปริมาณกระแสลมทำให้เกิดความร้อน จนกระทั่งเหล็กหลอมละลาย 5. เมื่อเหล็กหลอมละลาย ให้เติมวัตถุดิบลงมาเรื่อยๆ โดยเติมสลับกันเป็นชั้นๆ 6. เมื่อเหล็กหลอมละลายจนกระทั่งได้ปริมาณที่ต้องการให้เปิดรูขี้ตะกั่นออกก่อน แล้วจึงเปิดรูน้ำเหล็กออก นำเบ้ามารองรับน้ำเหล็กเพื่อเทลงแบบหล่อที่เตรียมไว้